สวัสดีครับ เจอกันในช่องชีวิต ติดล้อมือใหม่สายบรรทุกนะครับผม ตอนนี้ผมก็ขึ้นสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม รัดผ้าใบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะออกเดินทางนะครับผมจากวังน้อยไป กาญจนบุรีนะครับผม เดี๋ยวเฮายางเบิงรอบๆรถกันก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นสินค้าเสร็จแล้วนะครับผม รัดผ้าใบเรียบร้อยแล้วครับผม พร้อมออกเดินทางแล้วนะครับ น้ำหนักบรรทุก ประมาณ สี่สิบหก ตันนะครับผม ฝากเพื่อนๆที่ เข้ามาเจอช่องมือใหม่สายบรรทุกนะครับผม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม แล้วก็จะออกเดินทางกันเลยนะครับ ครับก็ตอนนี้เราก็เดินมา เดินทางมาถึง บางเลนแล้วนะครับผม ก็เหลือระยะทางอีกประมาณสัก แปดสิบกว่าโลครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึง พระแท่นนะครับ พระแท่นมุ่งหน้าไปท่าเรือนะครับ ฝากพี่ๆที่มาเจอ ช่อง มือใหม่สายบรรทุกนะครับผม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางไปเรื่อยๆนะครับผม ไปทางจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ บรรยากาศเช้าๆบรรยากาศดีมากเลยครับ แต่มอไซค์เยอะไปหน่อยครับพวกมอไซค์เขาไปทำงาน ช่วง เจ็ดแปดโมงนะฮะ เราก็ระวังด้วยนะครับมอไซค์เข้าออก ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง ท่าม่วงครับผม กาญจนบุรี ก็เหลือระยะทางอีกประมาณสัก สามสิบกิโลนะครับผม จะถึงปลายทางของเรา ไอ้ร้านที่เราจะไปส่งนี่นะครับ เปิดดูตาม จี พี เอส ไม่รู้ตรงหรือเปล่านะครับผม แต่ผมก็โทรถามคนในบริษัทเลยครับผม ถามคนที่เขาเคยมา กันหลงครับ กันหลง ถนนต่างจังหวัดนี้ ขับดีนะครับ รถน้อยดีครับ ไม่เหมือนในกรุงเทพว่าวุ่นวาย ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงปลายทางแล้วนะครับผม ดูครับพื้นที่จอดรอลงสินค้าครับ อย่างแคบเลย เละก็เละ เละมากครับ พื้นที่จอดรอลงสินค้าครับ ไม่รู้เขาจะลงให้ตอนไหนครับ ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับผม